<laughs> เต็มเลยพี่น้อง โอ้ รอบเดียว รอบเดียว รอบเดียวกลับเลยครับน้อง คัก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  โอ้โห พี่น้อง สามหลังครับ เดี๋ยว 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 ว่าแต่ว่าน้ำมันขึ้นเด้ น้ำขึ้นไวไปท้ายพุ้นหลังพุ้น ลอยไปพุ้น นี่สี่หลังอะ สี่หลังเด้นี่ กันแน่เพิ่งหลุด เจ้า เจ้า ฝนมาแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับทางแชนแนลเฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่ได้ดักปลาซิวโดนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเอฟซีมาลุยดักปลาซิวไปหมกแลงคือเก่าครับผม นี่ครับ มาฮอดพื้นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ หมายเฮา หมายเฮาสิใส่ไปนี่พี่น้อง น้ำคลองตัวนี้คือน้ำมันกำลังลงอยู่พี่น้อง เอ้ย กำลังสิขึ้น มันแม่นลง กำลังสิขึ้นครับ น้ำกำลังขึ้นมา เดี๋ยวผมสิใส่ไว้อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ น้ำสิขึ้นท่วมนี่เลยพี่น้อง ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่สิท่วม แปท่วมนี่เลย เนี่ยกำลังมาแล้วครับ น้ำกำลังขึ้น เดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง เฮาไปดักกันครับ ดักด้วยอันเก่าเฮาคือเก่าแหละพี่น้อง ขวดพลาสติกคือเก่าครับผม บ่ได้ดักโดนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาเอฟซีมาลุยดักนำกัน เดี๋ยวไปเบิ่งอุปกรณ์ นี่ครับ อุปกรณ์การดักเฮา นี่ครับ คือเก่าพี่น้อง ประมาณถุงละ 10 กว่าอัน นี่ครับ เหยื่อกะสิคือเก่าแหละพี่น้อง นี่กะปิ แล้วก็ลำอ่อน ข้าวเจ้าคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปสมใส่กัน คั้นใส่กันพี่น้อง ถืกบ่ หันมัน หันถืกจั่งสิผสมใหม่ นี่ครับ ผสมส่ำนี้ก่อน ลำอ่อนเฮากะขั่วเรียบร้อย ฮำบ้านเฮานี่พี่น้อง ขั่วเรียบร้อยแล้ว เฮาใส่ประมาณจักกำหนึ่ง บ่ต้องใส่หลาย นี่ครับ กะปิ ปีกากุ้ง ใส่ลงไป ส่ำนี้แล้วก็ขยำเข้ากันเลยพี่น้อง
กะปิปีกา
ยำเข้ากันให้มันเหนียวๆ อ่ะ ส่ำนี้แหละ พอแล้ว เอ๊ะ มือกล้องก็ดี นี่ครับ วิธีใส่เฮาขวดนี่ เฮาก็สิใส่ขวดน้อยข้างใต้เนาะพี่น้อง นี่ครับ ใส่แล้วเฮาก็เอาทาให้มันหอมๆ เทิงๆ จังหน่อยครับ แล้วก็สิลงไปใส่เลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นมา ตรงนี้ก็จังหน่อยนี่น้ำก็ขึ้นมาหลายแล้ว ครับ ที่กรอกน้ำก็คือกรอกเข้าไปประมาณนี้ นี่ครับ กรอกเข้าไปแค่ครึ่งขวดพี่น้อง เดี๋ยวประมาณนี้ อันนี้ยังหลายอยู่ นี่ครับ เอาไว้ประมาณนี้พี่น้อง น้ำประมาณครึ่งขวด แล้วเราก็เอาขวดน้อยคมลงไปเลย นี่ครับ มีน้ำเดี๋ยวปลาซิวก็มา มันถืกกิน เรื่องนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้หลายๆ อันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเวลาอยากให้จั่งมาเบิ่งกันว่า
อาจจะก่อไฟ
พวกใครเรียนกันเลยอะ <laughs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมไปหาใส่แถวนี้ แล้วก็ไปใส่ฝั่งพุ้นนำครับ ฝั่งใส่ไปใส่ในก้นท่อนี่แหละ แล้วผมก็สิข้ามไปใส่ฝั่งคลองพุ้นนำพี่น้อง น้ำคลองนี่ เดี๋ยวตอนไปยามเฮาไปเจอกันพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันตอนยามครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้คือน้ำมันลดอยู่ครับ น้ำมันลด น้ำมันกำลังสิขึ้นมาพี่น้อง แต่ว่าผมต้องฟ้าวไปใส่ให้มันทันพี่น้อง แต่ว่าปลามันหลายเด้ ปลาซิวนี่ครับ ขวดพวกนี้เริ่มเข้าแล้วพี่น้อง นี่ครับ ใส่เข้าแล้วเนาะ ครับ เรื่องเข้าในขวดบุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บบับครับ นะครับ นี่ครับ เข้าหลายตัวแล้วครับนี่ นี่ครับ มันปากท่อขวดนั่นยังเข้าหลายครับพุ้นน่ะ เข้าขวดนั่นเข้าเต็มเลยพุ้นนะครับ กำลังปากท่อนี่กำลังบุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บบับ เสียงมันเข้าพี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่เราใส่ถิ่มไว้ ผมใส่ถิ่มไว้เกือบประมาณชั่วโมงแล้วพี่น้อง 40 กว่านาทีแล้ว 40-50 นาทีแล้ว อันนี้น้ำก็กำลังยิงขึ้นแล้วพี่น้อง น้ำกำลังขึ้นแล้ว ตะกี้ตอนนั้นมาใส่น้ำหน่อยๆ เลย นี่น้ำขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ครับ น้ำกำลังมาแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ กำลังขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะไปยามไปกู้ไว้พี่น้อง มื้อนี้มาใส่รอบเดียว ยามรอบเดียวก็กลับเลยครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิถืกบ่ถืกครับ เอฟซี ไป ลุย ไป เราลงมายามกันครับ มายามเบิ่งพี่น้อง นี่ตะกี้น้ำบ่หลายเด้ นี่น้ำขึ้นแล้ว ท่วมที่แล้ว โอ้ นี่ คักกว่าพี่น้องมัน หนากากซาก เดี๋ยวผมเอาเข้ากัน เดี๋ยวเขาไม่เข้ากันเนี่ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับ เพีย ที่เขาคักเขาเนี่ยวะ <laughs> เต็มเลยพี่น้อง โอ้ เทื่อเดียวรอบเดียวผมว่ามันก็สิพอกินพุ้นแล้ว นี่ครับ รอบเดียว รอบเดียว รอบเดียวกู้กลับเลยครับ เนี่ย เดียว รอบเดียว หนึ่งหลังละ หนึ่งหลังแล้ว เดี๋ยวเอาถิ่มไว้นี่จั่งมาเก็บใหม่ครับ ยามต่อครับ มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง ตามมาเบิ่งหลังนี้เลย หลังนี้นะ ดินทบๆ อยู่ โอ้ย หลังนี้แฮงแน่นคักพี่น้องเอ้ย หลังนี้แฮงแน่นคักว่ะ ก่อนเฮาสิยาม เฮาต้องเอาเข้าออกก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามันสิเข้าไปในหั่นครับ เนี่ย หลังนี้ก็คักคือกันครับเนี่ย หนาเลย โอ้โห เต็มเลยครับ มื้อนี้ดีครับ มีมือกล้องมาให้อยู่ครับ มือกล้องมาถ่ายเอง กล้องมาถ่ายให้ เนี่ยพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ได้กินก้อยปลาซิวแล้วมัน นี่ครับ สองหลังพี่น้อง แค่สองหลังครับ ไป ตามต่อไปเรื่อยครับ ยาวๆ เอา ยังไม่เกี่ยวละ โอ้ หลังนี้ก็ใช้ได้คือกันเด้ นี่ครับ หลังนี้ก็ใช้ได้อยู่ เอาบ่ เห็นบ่มือกล้อง กะเลยครับพี่น้อง คัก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  อุ้ย โอ้โห พี่น้อง สามหลังครับ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ว่าแต่ว่าน้ำมันขึ้นเด้ น้ำขึ้นไวเป็นไห้พุ่นหลังพุ่นลอยไปพุ่น โอ้ น้ำขึ้นนั่นห้องดำซ่าก็นี่นี่ ก็สิได้ลงลอยเอาเด้พี่น้องเอ้ย น้ำกำลังมาครับ โอ้ หลังนี้ก็งามครับ เสียดเสียดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เสียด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 อยู่ ต้องเทเข้าออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามันเข้ามาในนี่ เนี่ย มีแต่โตงามพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ มีแต่โตงามเลยครับเนี่ย อ่อนเอเล่อยู่ เฮ้อ สุดยอดเลย เทครับ สี่หลังพี่น้อง นี่สี่หลังอ่ะ สี่หลังเลยนี่ โอ้ย คักเป็นให้ ไป ไปลุยต่อพี่น้อง เหลืออีกหลายหลังอยู่เด้อ เพราะว่าหัวตะยามได้สี่หลังหนึ่ง ไปครับ ลุยต่อพุ่นอ่ะ สอนพุ่นเลย
โดนปลาตัวข้างบนทับตาย
น้ำขึ้นคักแล้ว โอ้ หลังนี้จนว่าเข้าจนแน่นนะ โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเนี่ย เข้าน้ำมัน อันนี้มันเข้าวะ ไอ้เงียมันเข้าไปในขวดไง เนี่ยก็เข้าหลายอยู่ นี่ครับ อันหัวอาหารมันเข้าไปในนี่มันสิ เข้าไปในนี่มันสิ อ่ะ ย้อนไว้นี่ก่อน มันเข้ามาเก็บ เบิ่งหลังนี้ อันนี้ก็ดิ้นตัวละตัวละตัวละอยู่ เข้ากัน เข้ากัน โอ้ อย่าพี่น้อง กะเลยครับ เนี่ย จักหลังแล้วนี่ สี่ ห้าหลัง หกหลังนี่พี่น้อง นี่ครับ หกหลัง หกหลัง โอ้ <laughs> คือเบิ่งในกล้องอย่างเดียวจ้ะ ผู้ไทย เบิ่งในโทรศัพท์อย่างเดียว เดี๋ยวผมย่างไปเอาได้อพี่น้องบัดนี้ น้ำมันมาแล้ว น้ำมันเลิกแล้ว ขวดนี่ดู งาตกน้ำเลย เนี่ย
กระทักตกน้ำ
ตรงนั้นมันลึกนะ
ฮะ
น้ำมันลึกเลยตรงนั้น โอ้ เดี๋ยวบอกตรงนี้วะ เยอะ พี่น้องเอ้ย คักๆ กันให้ มา เทดูบัดนี้ จับมือคนไหม มือกล้องไหม นั่นทีสิซูมใส่เอาไหม โอ้ อย่าพี่น้อง ห้าหกหลังละ ห้าหกหลังอะ เยอะบ่ งัด มีแต่ตัวงามเลยครับ บ่ใครมีตัวตายหรอกพี่น้อง เพราะว่าเฮายามอันนี้เนาะ นี่ เอา น้องฮัทจะให้มันนี่เด้อ จับดีๆ ไป ไปยามต่อพี่น้อง พุ้นอะ เป็นแถวไปพุ้นเลย ไป
เดี๋ยวเห็ด
ไป
โอ้ พี่น้อง ซ้อนครับ เป็นซ้อน เอาคักว่าหลังนี้ไปเลย โอ้ นี่กันเลยนี่ หลังนี่ พี่น้อง หลังนี้ครับ ดู สุดยอดครับผม เยี่ยมมากเลยพี่น้อง หลังนี้สุดยอดเลยครับ ใส่ นี่แหละครับ มันเข้าอีหลีครับพี่น้อง เข้าหลายครับ พร้อมครับ สุดยอดเลยพี่น้อง หลังนี้ แน่นอนครับ นี่ครับ ใส่ปลาซิวครับ ดักปลาซิวพี่น้อง เข้าแท้นะครับ บ่แม่นว่ามันเฮามาหาปลาซิว บางเอฟซีบางคนบ่ทันได้เข้าใจ คือสิบอกว่าเฮานี่เอานั่นเอานี่มาใส่ บ่แม่นเด้พี่น้อง นี่จ๋าๆ เลยพี่น้อง คือเฮาใส่หัวอาหารมันก็ข้าวเจ้าคลุกกะปิพี่น้อง ข้าวเจ้าคลุกกะปิ แล้วก็ลำอ่อนเนาะครับ ใส่ แล้วก็คั้นเข้ากันพี่น้อง หลังนี่เข้าหลายครับ ครับ นี่ครับ มันก็เข้า ให้มันเข้า หลังหลายก็หลาย หลังน้อยก็น้อยพี่น้อง แต่ว่า รับรองว่าใส่เข้าไปนี่ เฮาบ่ขาดแรงขาดงายพี่น้อง ส่ำสิกินหมกปลาซิวครับ นี่ครับ หลังเดียวเลย นี่ครับ หลังเดียวเลยครับเนี่ย สุดยอด <laughs> เยี่ยมมากครับผม ไป ยามต่อไปอีกครับ
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก เยี่ยม
ไป
หลังนี้ก็คักคือกัน น้ำหน่อยๆ พี่น้อง น้ำกำลังขึ้นมา ปลาซิวมันได้หลายไหม เนี่ย ปลาซิวน้ำกำลังทางขึ้นมาจากคลองใหญ่พี่น้อง มันไหลเข้ามาเข้าในร่องน้ำนะครับ ปลาซิวมันเลยหลาย มันห่าว มันถืกน้ำไหม เดี๋ยว นั่นนี่พี่น้อง นี่ก็เข้าหลายคือกันครับ รอบเดียวเฮานี่ได้ที่ได้รอบเดียว ไปต่อ นี่ยามนี่ตัวตัดออกรถ ยามเฮาเฮ็ดเกี่ยว
ไป
อู้ พี่น้อง หลังนี้ก็เข้าคักว่ะ ถืกดี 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 นั่น เอาเหยื่อออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเหยื่อที่เข้าไปในหั้นครับ เวลาหั้นเฮาบ่ใส่อีกอะพี่น้อง เฮาบ่ได้ใส่ต่อ เฮาต้องเอาออกประมาณนี้ครับ เอฟซีใหม่ที่เข้ามาเนาะ นะครับ ในหลังบ่ได้ถืกหน่อยๆ เด้อพี่น้อง เข้าดี เข้าดีครับ ยามนี้หน้านี่มันสิเข้าพรรษาพี่น้อง ปลาซิวก็กำลังตัวสวยๆ งามๆ เลย มันเข้าพรรษา สิเข้าพรรษาแล้วเนาะ อีกบ่กี่มื้อก็แม่นมื้อเข้าพรรษาแล้ว ไป ไปต่อครับบัดนี้ เอานี่ครับ เทไว้ก่อนพี่น้อง ให้มันจั่งสิสดดีเนาะ ให้มันอยู่ในถังน้ำเฮานี่ โอ้ย คักพี่น้องเบิ่งดู มีแต่ตัวสดๆ เด้อพี่น้อง สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ เนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้สิเป็นคลองใหญ่พี่น้อง บัดนี้เฮาสิไปเบิ่ง ลงไปเบิ่งคลองใหญ่กันกับคลองน้อย ว่ามันเป็นจั่งใด หม่องลงก็สิยากแหน่จักหน่อยครับ แหน่จักหน่อยหม่องลง แต่ว่าผลผลิตมันนี่ โอ้ ผลผลิตมันเป็นจั่งใด ผลผลิต เต็มขวดอีกเลย เนี่ยพี่น้อง เต็มเลยครับ <laughs> เต็มเลย นี่แบบ นี่มีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้ ทั้งคลองใหญ่เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่เลย เนี่ย มีแต่ตัวใหญ่เลย มันแหย่กัน ตัวนี้มันแหย่กัน มันตาย ไป มันตัวใหญ่มันแหย่กัน เนี่ย โอ้ คักคัก อ๋อ พี่น้อง หลังจากที่เราใส่ในคลองใหญ่นี่พี่น้อง ผลงานก็ได้แค่นี้เหลือมีห้าหกหลังที่ใส่มานี่ครับ นี่ครับ ผลงานคลองใหญ่ อันนี้เราไปเบิ่งคลองซอยหน่อยๆ ครับ เหลืออยู่ประมาณหกหลัง นี่ครับ ไป เดี๋ยวเบิ่งคลองใหม่พี่น้อง นี่มันจะเป็นน้ำมะจ้อยแกงที่พี่น้องเขามาหาใส่ครับ ใส่ปลาซิวมันที่ขึ้นมาแม่น้ำ น้ำไหล แล้วน้ำเนี่ยต้องให้สีใสๆ จักหน่อย ถ้าน้ำขุ่นก็บ่ค่อยเข้าไป ครับ มันทีเดียวบ่ค่อยเห็นโตมัน แต่ว่าเข้าหลายอยู่เด้ เดี๋ยว เข้าหลายอยู่หลังนี้ก็เลย น้ำสีใดก็โตสีนั้นมาป่านี่ก็เลย เนี่ย โอ้ บ่ได้เอาคูมาเท พู้นเอาคูตั้งไว้พุ่นพี่น้อง ไปครับ พู้นขึ้นไปยามทั้งพุ่นละ ยังมีอีกอยู่ ประมาณสี่หลังห้าหลังนี่แหละ นี่ก็หลังนี้พี่น้องเอ้ย นี่สิย้ายดีปะ ย้ายเลยหลังนี้นะ เขาดีครับ เขาดีวะ คลองซ้ายมือนี่เขาดีวะ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ครึ้มมาแล้ว ตายตาย ปิดคลิปทันบ่ ฝนครึ้มมาแล้วพี่น้อง อย่า
นี่ค่ะ
เนียงแนนมีกีกเลยครับ เขาคักเขาแน่วะ อย่าพี่น้องเห็นบ่ มีแต่ปลาซิว หยากากซากเลย โอ้ อันนี้น้ำมันตื้นพี่น้อง น้ำมันตื้น ปลามันแหย่กันคัก มันก็เลยมีตัวตายแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็เข้าหลายคักเลย ไป พุ่นเบิ่งย่างเบิ่งหลังพุ่นดู พี่น้องหลังพุ่นก็เข้าคักเด้อพุ่น เข้าคัก เขาเนี่ยหลังนี่ งัดเจ็บเด้ ไม่ตาย ดูหลังนี้ก่อน อู้ ลมลม ป๊าด หลังนี้นะ นี่เขาคักว่ะ โอ้ย มันแหย่กันคักเด้ มันเข้าหลายเนาะ พี่น้อง มันเข้าหลายๆ มันแหย่กัน มึงดู ป๊าด เห็นบ่ แจ้งบ่ พี่น้อง แหย่กันคักแหย่กันแน่ เบิ่งโลด เดี๋ยว เต็มมีกีกเลยเนี่ย น้ำหน่อยๆ ไหม ในขวดไหม ป๊าด เถอะ ตายเบิดพี่น้อง มันแหย่กันพี่น้อง อันนี้มัน อันนี้เพราะมันน้ำมันตื้นไหม ผมยามบ่ทันครับ ป๊าด ตัวนี้ <laughs> เยอะๆ มันเต็มขวด ที่ได้หลายได้หลายเนาะ ผมว่ามันได้คักอยู่ว่าเขาคักกว่าได้ แต่ว่าคลองซอยๆ จังซี่พี่น้อง น้ำหน่อยๆ เดี๋ยวนี้น้ำกำลังมาครับ แต่ก่อนที่ผมใส่นี่น้ำมันสิหน่อยๆ แต่คือมันสิมาน้ำเรื่อยๆ เขาดี เดี๋ยวลองไปใส่เบิ่งนะครับ เอฟซีครับ เดี๋ยวเราไปเทใส่ขวดเบิ่งพี่น้อง ไป ฝนที่ตกแล้วพี่น้อง ไป ว่าพี่น้อง ฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเทใส่คู่ให้เบิ่ง อ๋อ เธอเหยียบเต็มคู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย หลายครับ หลายครับจ้ะ ฝนมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวปิดคลิปก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่บ้านครับผม ฝนตกแล้ว ปิด ปิด ปิดโทรศัพท์ก่อนครับ เออ เปียพี่น้อง รายได้ครับผม นี่ฝนตกค่ำพี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว นี่ครับ ฝนตกค่ำไหม จี้นี่ไหม ตัวปลาซิวไหมพี่น้อง นี่มีตัวงามครับ เนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ตัวสวยๆ อ้าว เอฟซีครับ ได้พาเอฟซีมาหาดักปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปเก่าเฮาดัก พามาหาดักปลาซิว เพราะว่าผมบ่ค่อยได้ดักโดนแล้ว แต่ว่าช่วงหน้านี่อะพี่น้อง มันสิเข้าดีครับ หน้าร้อนๆ ที่เข้าพรรษานี่พี่น้อง ปลามันตื้นน้ำ นี่เข้า เวลาเฮานี่มันสิเข้าดีครับ นี่ครับ มันจะตัวสดๆ เลยพี่น้องมึง พี่น้อง นี่ตัวงามครับ สุดยอดครับ มื้อนี้ก็พาเอฟซีมา ใส่ปลาซิวดักปลาซิวหลังจากเฮาบ่ได้ลงคลิปไปโดนเติบแล้วครับผม ครับ ในว่างๆ หรือมีเวลาก็สิพา FC ไปคือเก่าครับ เพราะว่าบางเทื่อก็คิดฮอด FC คือเก่าครับผม ฝาก FC นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ฝากคลิปเก่าๆ ที่ผ่านมานำนะครับเนาะ ซอยฝากคอยเป็นกำลังใจกันคือเก่าครับผม นะครับ แล้วจั่งใดก็เจอกันใหม่ EP หน้าพี่น้อง ว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยังเนาะ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย เหยียบมาฮอดเซา ฝนเซาพอดีฮอดบ้าน ฝนตกเมื่อกี้นี่ถ่ายคลิปบ่ทันได้แล้วอยู่ ฝนตกวันนึงถึงเทศปิดคลิปแล่นเลย